ครับเด็กขี้เกียจอาบน้ำครับ เขาจะทำหน้าแบบนี้ครับ นี่นะอืม นี่นะครับ เขาเครียดหรือเขาฟินครับเนี่ย จ๊ะเอ๋เด็กอาบน้ำอืม อืมขี้เกียจขี้เกียจ เออเออเออ อืม อืม
สวัสดีครับ ผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จครับเมื่อกี้ ผมกินนมเสร็จแล้ว ผมกำลังจะนอนครับ นี่ ผมอารมณ์ดีครับ ผมพร้อมนอนได้ทุกเมื่อครับตอนนี้เพราะผมกินนมอิ่มแล้วครับ อากาศก็ดี สบายตัวเลยครับ โอเคครับ พี่ป้าน้าอาทุกคนนอนก่อนนะครับฝันดีครับผม เนี่ย